ไลฟ์ปลิวเพราะคำต้องห้ามนะคะบัตรประชาชนเดี๋ยวไปให้ค่ะ สรุปนะคะ ประเด็นเก้นผ่านไป
ใช่แล้วเราก็จ่าย
แล้ว เราก็มีการจ่ายเงิน ตามสินค้าทุกอย่างแม้ไม่มีตะกร้า ก็คือจ่ายตาม pattern ของ ค่าตัวของน้องเจนนี่ทุกอย่าง
คือเราเคารพน้องเจนนี่อยู่แล้ว ถึงแม้มีเทเก้นอ่ะเราจะขอแค่2 นาทีแต่เราก็จ่ายเต็ม เออ อ่ะไปต่อไป
โอเคครับ ต่อมาก็คือประเด็นของการที่พอไลฟ์ตัดอะเราเป็นยังไงอะอันนี้เล่าให้ฟังนะคะ เชื่อไม่เชื่อไม่เป็นไร พอไลฟ์ตัดปั๊บเราก็ตกใจเพราะว่า energy เรามันก็ทุกคนก็โอ้โหมันสนุกมาก
อุ้ยเราตกใจดิ คนดูต้อง300,000 คนอ่ะ พอไลฟ์ตัดปุ๊บเฮ้ยน้องเจนเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ไลฟ์ตัดกับพี่โหเรารีบขอโทษน้องเลย แต่คำพูดน้องคือ
พี่อะตกใจมาก พี่ก็แบบว่า เฮ้ยไลฟ์ปิวเหรอปิวเพราะอะไรอะปิวเพราะอะไรอะเจนนี่แบบ น้องเจนนี่แบบก็น่ารักมากน้องบอกว่าพี่ปุ๊กไม่เป็นไรค่ะ หนูไลฟ์ปิวมาละหลายรอบพี่บอกจริงเหรอ มันเป็นเรื่องปกติเหรอ น้องเจนนี่บอกพี่ไม่ต้องค่ะอันนี้ทีม TikTok อยู่เดี๋ยว TikTok จัดการให้พี่ปุ๊กไม่ต้องซีเรียสนะ พี่ก็หันไปถามน้องบูมว่าเฮ้ยบูมมันเป็นเรื่องปกติเหรอพี่ไม่รู้แล้วเมื่อกี้มันผิดตรงไหนอะไรเงี้ยบูมพี่ปุ๊กไม่ซีเรียสแม่ TikTok อยู่ตรงนี้ อันเนี้ย คือเขามีมารยาทไง เราอันนี้พูดตรงๆนะคะ หลายๆคนอะรู้ดีมากเกินกว่าคนที่อยู่ในสถานการณ์ แล้วพี่อายุ 35 แล้วอยู่ในวงการมา 15 ปีแล้ว พี่ไม่มานั่งโกหกว่า เฮ้ยมันเป็นแบบนั้นแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยส่วนคนที่ พูดตรงว่าแบบ
ก็ไม่เป็นไร
มีความใส่ใจเกินอะอันเนี้ยพี่ขออนุญาต ข้ามนะคะ ก็คือ น้องก็พูดว่าพี่ปุ๊กไม่เป็นไรไม่ต้องซีเรียสเลย แล้วพี่ก็บอกว่าเฮ้ยน้องเอาไงดีพี่ปุ๊กไม่ต้องซีเรียสแล้วเจนนี่ก็พูดว่า พี่ปุ๊กถ้าไลฟ์เนี่ยหนูแก้เราแก้ปัญหาได้แล้วพี่ เดี๋ยวไลฟ์ขึ้นเสร็จปั๊บอะพี่อยู่กับหนูก่อนนะ พี่แบบพี่ entertain นะแล้วแบบเดี๋ยวให้ยอดคนดูขึ้นแล้วเดี๋ยวพี่ขายของแล้วหนูขอพี่ว่าแบบเอาสนุกเหมือนเดิมเลยนะพี่แบบเอาสนุกเหมือนเดิมเลยพี่ไม่ต้องนอยหนู เออเออเออได้ได้ได้เอาสนุกเหมือนเดิมนะเออเออเจนนี่โอเคใช่ไหมเจนนี่บอกได้พี่ขอสนุกเหมือนเดิม อันนี้คือคำพูดของน้องเจนนี่นะฮะ